นี่พวกเธอเรามีข่าวดีจะบอกครูบอกให้ทำหนังสั้น เรื่องทำดีไม่ต้องรอ
แล้วพวกเราต้องทำไงล่ะ
แต่สมัยนี้มี AI ให้ AI ช่วยสิ
แต่พวกเราก็ต้องคิดเองด้วยไม่ใช่ให้ AI ช่วยอย่างเดียว
ใช่ใช่
หน้าโรงเรียนนะ
ขยะเก็บขยะหน้าโรงเรียน
สามทำงานบ้าน
ไม่น่าล่ะ ห้าสี่
สาม
สาม สอง
หนึ่ง action
เธอตัดต่อเสร็จหรือยัง ตัดต่อเสร็จแล้วกำลังลง YouTube ไหนๆดูหน่อยสิ เดี๋ยวหนูช่วยครูค่ะ
เยี่ยมมาก ไฉ่เหมย
ทำความดีให้ครูดูหรือเปล่า อยากเด่นอะดิ
ไฉ่เหมย
ดูดิ คนชมทุกวันเลย
ไปกันเถอะไม่อยากเห็นใครบางคน
ปะ
เพื่อเล็งหน่อยเราจะเอานม
ชอบโชว์นักไม่ใช่เหรอ เก็บโชว์เลยสิ
เราเก็บให้แล้วหลบให้เราได้หรือยัง
ได้สิเชิญ
กลับบ้านกันเถอะ
อุ๊ย เราลืมของอ่ะ เพ้อกลับก่อนเลย
โอเค
โอ๊ย ไม่เป็นอะไรอ่ะ เราตกบันได เจ็บตรงไหนไหม
เจ็บเข่า
เดี๋ยวเราช่วย เดี๋ยวเราไปเอาน้ำแข็งมาประคบให้
โอเค ขอบใจนะ
ไม่เป็นไร เราเต็มใจ ความดีมันง่ายกว่าที่คิดเนาะ ไป AI คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด แต่หัวใจของความสร้างสรรค์ยังเป็นของมนุษย์เสมอ